ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ ไปเที่ยวสวนกันค่ะวันนี้ ค่ะล้างเตรียมผักวันนี้เราจะไปสวนกันเนาะ ทำสุกี้ที่นู่นเลยค่ะ ค่ะ เราจะทำสุกี้ปลาเนาะวันนี้ ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ค่ะปลาของเราเราก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสเนาะ แล้วก็พริกไทย น้ำมันหอยอะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้ย <laughs> หกไปเยอะเลยน้ำมันนาแต่โอเคหอมดีค่ะไม่เป็นไร เหตุผลที่คือเราไปสวนเนาะเราใส่ถุงแบบเนี้ยเดี๋ยวเราขยำขยำเนาะ แบบปรุงรส แบบทำแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราคือจะได้ไม่ต้องเอาภาชนะของเราบางอย่างที่แบบไม่จำเป็นแบบถุงหรือจานอะไรเงี้ย อันนี้คือเราทิ้งไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ค่ะ พร้อมตะเกียบช้อนชาม แก๊สกระดาษปิกนิกของเราพร้อมเรียบร้อยปะ ค่ะ เกือบลืมน้ำซุปที่แรกเราจะใส่ขวดเนาะแต่เราว่าเราใส่ถุงไปแล้วเราทิ้งเลยอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ครบค่ะ เย็นละ ไปสวนกัน ข้างหน้านี้ก็จะเป็นทะเลเนาะที่เขาเล่นแบบเซิร์ฟเล่นอะไรกันมีเจ็ตสกีนู่นนี่นั่นเนาะแต่เราอ่ะจะเข้าไปในสวนเนาะกว่าจะถึงก็ <laughs> ไกลอยู่ ว้าว ดูนกให้เต็มทะเลเลยอ่ะ seagull น่ะเขาเรียกอะไรอ่ะนกนางแอ่นน่ะ เต็มเลย เมื่อก่อนตรงเนี้ยเราจะมาบ่อยค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเพื่อนเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะแต่ช่วงหลังนี่ เขาได้ที่ใหม่แล้วก็ไปทำบ้านใหม่อยู่ข้างอีกที่หนึ่งตรงที่เราไปบ่อยๆนะคะเราก็ไม่ค่อยได้มาตรงนี้กว่าจะมาตรงนี้ได้โห เราก็ใช้ Google Map นะ วันนี้แถวนี้ มาชาลาไม่ได้มานานแล้วไม่ได้มานานนานมากๆอ่ะ ดูมีต้นปาล์มต้นนู่นนี่นั่นเนาะ จะบอกว่าไมอามี่บีชก็กระไรอยู่เนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในสวนค่ะ เข้าไปข้างในนี่ก็สวนแล้วเนาะ สวนที่นี่ภาษาอาหรับิกเขาจะเรียกว่าฮาดีกาค่ะ ฮาดีกา แปลว่าสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้เนาะ เราจะเข้าไปข้างในแต่ อันนี้จะมีค่าเข้าด้วยนะ 30 ดรฮัม for รถหนึ่งคัน ก็ เขาเรียกอะไรนะ กี่คนก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราต้องเสียค่าเข้าไปเนาะ โอเค ค่ะ อันนี้ก็เป็นตั๋วที่เราเข้ามาเนาะ รถหนึ่งคัน จะกี่คนก็ตามเนาะ อย่างที่เราบอกจะเสีย 30 เดรฮัมเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ โทรหาเพื่อนก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในสวนแล้วเนาะโหยสุดยอดเลย หาที่ park นะ นานมาก ตอนนี้ก็ต้องไปเดินหาเพื่อนอีกนะ ว่าเพื่อนอยู่ข้างในเขาบอกว่าเขาอยู่แถวหอคอยอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะเดินไปดู อันนี้ก็มีแบบนั้นของเล่นเด็กนู่นนี่นั่นเนาะ โอเค อยากจะโชว์รองเท้าคู่นี้ ซื้อมาแล้วลืมใส่ใส่ครั้งเดียวอย่างเงี้ย <laughs> หอบบ้าเป็นหอบฟางเลยวันนี้ คนเยอะมาก คนเยอะมาก คนเยอะมากๆ เพื่อนบอกเนี่ย จุดนัดพบหอคอยงาช้างว่างั้น นู่น นางอยู่นู่นเนี่ย กว่าจะถึงเพื่อน โอ้ยตายตายตายแต่มันอากาศมันดีไง อากาศมันดีมันโอเคอยู่นะ ถ้าอากาศไม่ดีคงไม่อยากเดินอ่ะ โอ้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นี่ไงเธอสวนทั้งหลายแหล่ สวนทั้งหลายแหล่ แล้วก็ทางนี้ทางนี้ค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงเพื่อนแล้วนี่เพื่อนนั่งรอแล้วว่า อันนี้อะไรอ่ะ สติอันนี้อะไรอ่ะ เส้นหมี่อันนู้นอะไรอ่ะ กุ้ง อันนี้จุ้ง มาถึงก็
จุ้งออกมาจากตลาด
กลับเลยว่างั้นชักคอยอุ้ย
จุ้งไม่มีหมักไม่มีอะไรจุ้งมาจากตลาดจุ้ง จุ้งฉับมาย่างอ่ะ
โอเคอันนู้นส้มตำเลยนะ
ใช่ตำไทย
โอเคโอเค
อันนี้ตำไทย
เดี๋ยวหม้อสุกี้เรากำลังจะลงว่างั้น
เพราะว่าคุณจะตำลาว
โอ้โหโหนี่สุกี้อะไรทั้งหลายแหล่ อันนี้หม้อนี่กระทะอันนี้น้ำจิ้มทุกอย่างพร้อม
เอาจริงๆตำลาวไม่มีสวยเอาน้ำ แซ่บ
ทำเองเหรอ
เออ
ไหนมาชิมนะบิสมิลลาห์โอ้มันก็เอานี่มานะ
นี่เฮ้ยข้าวเหนียว
เสียดาย
นี่เพื่อนทำน้ำจิ้ม อุ้ยน้ำพริกเผา น้ำจิ้มเฉย โอ้ย
ข้าวเหนียวนี่
เอางั้นปั้นให้หน่อยสิสักปั้น บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์ เป็นไงอ่ะ
عشان تحطني اي شيء.
เป็นไง
ما اعرف.
หัวใจ
อันนี้ก็ถ่ายยันหัวใจเลยเนาะ
<laughs> ถ่ายยันกลืนน่ะเดี๋ยวเราอ้าปากสิอ้าปากสิ
ไม่มีแล้วขืนกลัวขืนหมดแล้ว
<laughs> นี่คือบรรยากาศในสวนเนาะ แอบเดินผ่านดูพี่เขาทำ อะไรเนี่ย เขาทำย่างๆ ว้าวมาชัลละ มีแต่คนย่างนู่นนี่นั่นเนาะ นี่ก็แอบมาดูของพี่เขาอีกคนหนึ่ง นี่จะเป็น กระเพรา บรรยากาศข้างในโอเค ต้นไม้เยอะ ที่จอดรถไม่มีโอ้ยวนหลายรอบมาก บางท่านก็น่าจะมีปาร์ตี้อะไรกันเนาะ มี บอลลูน นี่มีกะเพราด้วยนะ น่ากินน่ากินน่ากิน
بطمي
เอียละบิสมิลลาห์
يقطعون في البر.
หนูขยับมาให้แม่หนูไม่นั่งบ้าง
กินโลดกินโลดกินโลดกูถ่ากินหัวใจมึงกูกินดูเพื่อน
เอียละบิสมิลลาห์ข้าวเหนียว
ห้า
มาบาลูก
กะเพราไม่
ดึงมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เหรอ
กินส้มตำ
หนาวค่ะ
ฮะ
ขอส้มตำหน่อย
นี่ตำไทยนี่
ไม่เอาอยากกินนั้นอะ
เดี๋ยวที่ไทยเบิ่ง
ลองดู
ดูมันเป็นเพราะ
เวลาเขาตำไทยนี่ลองเขาเวลาเขาตำไทยอยากกินตำลาวเว้ย
มันจังไรนะ
บ่ไอ้โทรเข้ามาเบิ่งดิมันโทรได้บ่
บิสมิลลาห์ แซ่บหลาย หวาย เฮ้ยแหล่น้อยก็ไม่ได้ต้องแหล่ใหญ่ๆเฮ้ย
มันไม่ทัก
แถวนี้ไม่มีน้อยเฮ้ยมีแต่ใหญ่ๆ
นี่เป็นไงโอ้โหเป็นไง2 นิ้วเขาให้ อุ้ยหล่น
อ๋อ ما في شيء เป็นยังบ่ล่ะ นี่ส้มตำกิน ใจไม่นี่มันได้กินไก่สะเต๊ะมันบอกมันอยากกินไก่สะเต๊ะ ไปมาก เป็ด
أعطوني ما بيصلوا cucumber.
ก็รออยู่เว้ย ผ่าหัวใจ
เอง
ไม่มี
สุกี้สุกี้
เฮ้ยถูกใจลูกสาว คำนี้ถูกใจลูกสาว อย่าไปฟ้องพ่อละลูก
<laughs> อุ้ย
เปลี่ยนที่อยู่นี่เอง
ما يستوي تحطينه. <laughs>
ใครบอกกูอยู่นู่นอยู่เตานู่น
เอาน้ำไหมลูก
نوف تبين نان؟
عشان شي فوق ما شي إحساس ولا
อ๋อนะโนบเหรอ
مضطرين.
إيه عادي نوف تاكل سمك زين. تاكل. حطي لها مشروم.
طلع في القاع ونحن ما درينا عنه.
شلي هالأخضر.
شلوه شلوه ايش اللي دايس لا كيف شلوه؟
أيوة.
หัวเฮ้ยเหี่ยว
رسلتها راس.
ลูกบอกว่าวันนี้กูมากูยังไม่ได้สักคลิปเลยนะ พูดมานั่งสิกูยังไม่ได้สักคลิป
เวลามันถ่ายอยู่
เฮ้ยกินอิ่มเสร็จมึงก็ไปจัดการ
ไปเอาอะไรนี่
รอบด้านรอบด้านเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็ตัดต่อไม่ไหวแล้วเหนื่อยจนปวดหัวเลย
ของเก่าก็ยังลงไม่หมดติบอก
<laughs>
เอาอะไร
โอเคป่ะ
إيه ماي شوي.
อันนี้ที่เทลงไปเมื่อกี้อะกลับไปคืนน่ะ ลูกไม่กินปลาไง นี่ โอเคอะโน้ไปกิลิก
ตรงไหนนี่ ระวังระวังอันนึง
เดี๋ยวเราบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์อันนี้น้ำจิ้มนะลูกเอาพริกไหมฟินฟินไหมเป็นใช่ นี่แหละ
أنا منزله جامعة شوية سنفور.
อันนี้คือแก๊งตีนโต อันนี้เราก็จะรอกาแฟเนาะ นี่เพื่อนจะทำกาแฟ ปิดจ็อบวันนี้
อืม
ข้าวอิ่มอะไรอิ่ม ตอนนี้ทำกาแฟก่อนค่ะ
เนี่ย
เออ ไหนเอาหนมมาเอามา
หม้อแกง
ไหนขนมฉันอะอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ใช่ใช่นั่นน่ะหมดนั่นแหละ
สามอันนี้ให้ฉันหมดเลย
ให้ชิมเออ
บ้าแล้ว
ก็มึงดูดิมันมีตั้งสี่อันนี้นะมันกินกันนะ
บ้าแล้วบิสมิลลาห์เอา
ชิมก่อนชิมก่อนเขาบอกให้ชิมเฮ้ยมึงลองชิมอันยาวดูอันนี้มันเผือก อันนี้มันหม้อแกงไข่ธรรมดาอันนี้ไข่ธรรมดาอันนั้นอันยาวๆนะเผือก
อันนี้อะไร
อันนี้เผือกเหรอ
แล้วซอยเผือกเป็นเส้นๆใส่
โอ้ยอันนี้เผือกเหรอ
เออ
โอเคกินเผือกดีกว่า
ฉันก็ชอบเผือก
<laughs> พอชอบเผือกไงก็เลยต้องกินเผือกมาดิมากินด้วยกันเถอะ
ก็นั่นน่ะสองอันน่ะก็แดกเข้าไปดิ
ไข่เต็มหน้าเลยเฮ้ย
เออ ค่ะเดี๋ยวรอกาแฟก่อนรอกาแฟ
เออไปเลย
รอกาแฟ
หวาน
<laughs>
ของหวานสี่หม้อแกง
หม้อแกง กาแฟ
เย่
บิสมิลลาห์
ชงสูงไปเปล่าวะ
ฮะ
บ่แม่นกู บ่แม่นกูกูเฮ็ดมาให้มันกูเฮ็ดมาให้มันผ่านฮะ
เอาจะผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร
โป่งล้นปึ้งบอก
<laughs>
พอยัง
อุ้ย
โอ้พอยัง
ใส่อีกนิดนึงโอเคโอเคโอเค
โอ้ยล้นล้นล้น
หก
พอ
หกไม่เหมือนห้านะเว้ย
อืม
โอเค
อันนี้กาแฟเฮ้ยขม
ดูปากดิดูปากดิดูปากมันดิ ฮะ
อะไรวะเอาเฮ้ย
พูดอะไรมันไม่พูด
เอาเทปิดแก๊สก่อนก็ได้นะเฮ้ย
เหรอจะต้มเผื่อยน้ำ
จับโทรศัพท์กูว่าไง
หาน้ำตาลก่อน
อุ้ยอุ้ย
น้ำตาลมีนี่ไงเฟซอยู่ในซองเนี่ย ไอเนี่ยน้ำตาลไม่หวานอะ
ของกูขม มึงน้ำตาลไม่หวานน้ำตาลกูขม
หน้ากูทำไมแดงงี้วะ
อืม เออขม ขมปี้เลย
เนี่ยไอ้นี่
ใส่เยอะไปหน่อย
ก็
ค่ะเราก็อยู่จนมืดค่ำเลยเนาะ บรรยากาศดีดีอากาศเย็นเย็น อยู่จนมืดเลยค่ะ นู่นเดี๋ยวถ้ามองไปทางนี้นะ ถ้ามองอ๋อมองไม่เห็นเนาะ มองไกลๆไปนู่นน่ะคือตึกคาลิฟ่านู่นน่ะไฟขึ้นดึงดึงดึงอยู่นู่น bye bye เนาะ thank you ค่ะ bye bye มาสลามา bye bye thanks for watching นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
สิเบซัมเยแล้วบอกบุญช่วยสาคำมาเห็นมันเพิ่งไม่เท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ กี่โมงเพิ่ง6 โมงเองทุ่มหนึ่ง